เอาละครับสวัสดีครับทุกคนอยู่ผม Sank SK นะครับ วันนี้ผมจะพามา ตั้งแคมป์สร้างที่พักบริเวณนี้นะครับเนี่ยครับ จะมีพวกโขดหินอะไรป่าไผ่นะครับ วันนี้เหมือนเดิมครับตามไร่ ก็จะมีลำธารอยู่ข้างนะทุกคนนะ เอาครับเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาเคลียร์พื้นที่นะครับตัดพวกหญ้าพวกอะไรเคลียร์พื้นที่เราจะ ทำที่พักนะครับเราจะเอาผ้ายางมาทำที่พักเป็นสามเหลี่ยมนะครับทรงสามเหลี่ยม นะครับเริ่มทำกันเลยนะทุกคนนะ เอาทุกคนผมก็จะทำ เคลียร์พื้นที่ตรงนี้นิดนึงนะครับ นี่ทุกคนดูหอยอะไรครับ หอยนี้ไม่แน่ใจนะว่ามันชื่ออะไร น่าจะกินได้นะทุกคนนะแต่มันไม่กินดีกว่าครับปล่อยมันไปครับ มาครับเดี๋ยวผมจะมาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะทุกคนแล้วก็จะทำที่พักนะไป เอาละครับทุกคนครับ ผมก็ได้ ปรับพื้นที่นะตรงนี้ เอาเคลียร์พวกเศษใบไม้ออกเพื่อมันกันพวกเผื่อมีแมลงพวก ตะคงตะขาบอะไรนะ ก็จะขุดหลุมสองหลุมประมาณนี้นะแล้วผมจะทำอย่างนี้ เอานี้ไปวางแล้วก็พาดมาอย่างนี้นะทุกคน ให้พาเป็นสามเหลี่ยม แล้วก็เอาผ้าใบมาปู ไม้ทับทับทับกากบาท มาดูกันนะครับทุกคนนะ ไป เอาละครับทุกคนผมก็ได้ทำตรงร่มหลังคาตรงนี้นะครับ ที่เราจะก่อไฟนะผมทำไปแล้วเดี๋ยวก็จะมาทำที่พักนะทุกคน เดี๋ยว พักเหนื่อยแป๊บนึงเดี๋ยวผมก็จะทำที่พักนะ ตอนนี้ก็ฝนรินๆมานิดนึงอ่ะแต่ไม่แน่ใจว่าจะตกแรงไหมคืนนี้แต่น่าจะตกนะดูจากสภาพอากาศแล้วนะทุกคน ไฟก็ยังไม่ติดเลยนะชื้นมากเลยตอนนี้ทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวก็ ดูไปเรื่อยนะทุกคนนะไป เอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำโครงสร้างตรงนี้นะครับ ประมาณนี้นะ เราก็จะเอาผ้ายางนี่ครับผ้ายางเราทำมาจากกันนะทุกคน เอามาเย็บต่อกันถุงขยะนั่นเองครับดู ทำมาจากถุงขยะเลยเฟี้ยวมาก ทนอยู่นะทุกคน แต่ไม่ได้นานเท่าไหร่หรอก แล้วก็มีเชือกนะทุกคน อุปกรณ์ก็จะเอามารัดมาตึงทั้งสองฝั่ง แล้วผมก็จะเอาเหล็กนี่ครับ ที่อยู่กับพวกขาเต็นท์นะครับ ทุกคนเอามาด้วยผมได้นำเต็นท์อาเซียนนะ จะมาตีให้มันเป็นสามเหลี่ยม ตึงกันไว้นะทุกคนนะ เดี๋ยวมาทำกันเลยนะทุกคนนะไปดูทำกันเลย แล้วครับทุกคน ตอนนี้เราก็จะทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวแค่เอาไม้เอาหินมาปิดตรงนี้นะ ลืมถ่ายให้ดูนะทุกคน ลืมจริง นี่ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปปิดตรงฝั่งนู้นนะ เราจะนอนแบบนี้ยังหันหน้าเข้าหากัน นี่ก็ประมาณนี้นะ เอาเชือกมัดไว้ อันนี้คือถุงนะนะครับทุกคน มันเป็นถุงขยะนะทุกคน ผมเอามาตัดแล้วมาเย็บต่อกันแล้วเอาเทปนี้มาเทปเหลืองนี้มาแปะไว้นะคน ลองทำดูนะครับ ใช้แทนผ้ายางได้จริงนะ กันฝนได้ 100% ครับ นี่ครับ อันนี้เราก็จะตีประมาณนี้นะคน นี่ อันนี้ฝังไว้ ตรงนี้นะ ตรงนี้ผมก็จะ ปิดนะทุกคนนี่ครับ มาดูครับใกล้ๆนะ ผมจะปิดอย่างนี้นะ ปิดนี้ไม่รู้ เดี๋ยวเอาเชือกมันปิดไว้ แล้วก็จะเอาก้อนหินทับไว้นะทุกคนนะ ครับมาฟังนี่ นี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ประมาณนี้แหละ ทุกคน เอาทุกคน เดี๋ยวผมก็จะ ทำนี้ให้เสร็จนะ เอาหินไปปิดบริเวณให้เสร็จ เดี๋ยวก็จะมา ปูผ้ายางข้างในรอนอนกันนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณน่าจะพระอาทิตย์ใกล้ตกดีนะทุกคน เราก็ได้ก่อไฟแล้วนะครับ ก่อไฟเรา แต่ก็มันคนก่อไว้นะครับ เอาครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยทุกคน ไป เอาละครับทุกคน ตอนนี้พระอาทิตย์ก็เริ่มตกดินแล้วนะ เราก็ทำที่พักเราเสร็จนะ ที่พักที่ทำจากถุงขยะนะทุกคนนะนี่ ถุงขยะนั่นนี่ สุดยอด เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมทำอาหารกันนะ ผมก็ได้เอาหม้อมาทุกคนนี่ครับ หม้อปีศาจใบเดิมเรานะครับ หม้อแล้วก็ทัพพีเอามาหุงข้าวนะทุกคน แล้วทุกคนเดี๋ยวคนอาจสงสัยทำไมถึงใส่รองเท้าแตะ มันยังไงไม่รู้ผมไม่ค่อยถนัดครับ แต่วันนี้โดนไม้ทิ่มนะทุกคน ต่อไป คงต้องใส่รองเท้าผ้าใบมาแล้ว แนะนำนะไม่ควรใส่รองเท้าแตะมาครับ เดินป่าเดินตามไร่อะไรเงี้ย แถวลำธารนี่มันอันตรายทุกคน เผื่อมีงูมีตะขาบอะไรเงี้ยนะ แต่ผมแบบ ไม่รู้ยังไง ไม่ชอบใส่รองเท้าผ้าใบครับทุกคน นะครับทุกคน เราก็จะเครื่องเทศที่เรามาพริกไทยนะทุกคน ผงปรุงรส เกลือนะ เอามาทำอาหารกัน วันนี้ก็มีอกไก่ น่องไก่ แล้วก็หมูยอนะทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวจะมาปิ้งกิน ย่างกินนะ แล้วนี่ก็ข้าว ประมาณนิดเดียวครับ ไม่เอามาเยอะ รอบก่อนกินไม่หมด ตอนอยู่บ้านต้นไม้เรียวมาแค่นี้ทุกคน เดี๋ยวก็จะพักเนี่ยแป๊บนึง แล้วก็จะทำกับข้าวกินนะทุกคนนะ รอติดตามชมนะครับ อันนี้เรามานอนกันตรง มันเป็นไร่ชายป่านะทุกคน ติดอยู่กับป่า มีลำธารด้วยนะ ค่อนข้างจะอันตรายอยู่นะตอนคืน แต่ไม่เป็นไรครับ โอเคสลับกันนอนกับตากล้องเอา เดี๋ยวขอตัวพักผ่อนก่อนแป๊บนึงแล้วก็มาทำอาหารนะทุกคนนะ ดูไปพร้อมกันนะไปแล้วครับทุกคนผมก็จะทำอย่างนี้นะเอาลวดมัดไว้อย่างนี้นะข้างในเราก็ใส่ข้าวไปแล้วนะ นี่นะทุกคนไม่เยอะเท่าไหร่ ผมก็จะเอาตั้งเลยนะ เรียง นี่นะทุกคน เราตั้งอย่างนี้เลยนะ ใส่มันไปอย่างนี้เลย โอ้ร้อนมากเลยทุกคน นี่ละโอเคละ แสบตาทุกคนฝั่งนี้ลมมันพัดมาฝั่งนี้ เดี๋ยวรอให้ข้าวสุกเดี๋ยวค่อยมาปิ้งไก่กันนะทุกคนนะไปดูบรรยากาศไปเรื่อย เอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้ ตากล้องเราก็กำลัง นี่ครับปรุงไก่นะครับทุกคน หมูยอได้นะครับทุกคน จะทำอาหารกินกันนะ ผมว่าจะย่างไก่นะ ย่างให้หมดเลยมันง่ายๆดีทุกคนเมนูง่ายๆข้าวเราก็ใกล้จะสุกแล้วนะ นี่ดูครับทุกคนใกล้ได้ที่แล้วล่ะ ถ้าได้ที่เรามันต้องไหม้อะทุกคน ครับบรรยากาศ เสียงมาลงแมลง ธรรมชาตินะครับทุกคน จะมีเสียงน้ำไหลนิดนึงครับติดกับลำธารเล็กๆนะครับทุกคนครับ โอเคครับ ดูกันไปบรรยากาศแบบนี้ยาวๆทุกคน ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อกำลังใจพวกเรา สองพี่น้อง ทำคลิปต่อไปนะทุกคน กล้องลังกาอะไรอีก <laughs> ไม่เป็นไรเชื้อโรคมองไม่เห็น ตากล้องเรากำลังคลุกเคล้าเครื่องปรุงนะครับ พื้นฐานในเครื่องปรุงเราที่เรามาก็เกลือผงปรุงรสพริกไทยแค่นี้นะทุกคน แล้วแต่ว่าเราจะทำบางเมนูถ้าเราอยากทำแกงทำอะไรเรา ก็จะเอาพวกเครื่องเทศมาพวกตะไคร้ข่าใบมะกรูดอะไรอย่างนี้นะทุกคน ตอนนี้พระอาทิตย์ก็ตกดินแล้วนะแต่ยังสว่างอยู่ ครับเสียงแมลง ยุงก็ไม่มีแล้วนะโดนควันไฟเข้าไปนะทุกคน เดี๋ยวก็จะย่างไก่นะทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะว่าเป็นไงตอนนี้ ไปครับ เอาละทุกคน เผื่อแป๊บเดียวนะไม่เลยครับทุกคนครับ โอเคสุกแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะย่างไก่กันนะทุกคน ดูไฟเราแรงมากเลยสุกแน่นอนงานนี้ แล้วกล้องก็หมักไก่เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวก็จะทำไม้ย่างนะทุกคนไป ดูกันไปเรื่อย เอาแล้วทุกคนนี่ครับไก่เรา ก็จะย่างไก่ก่อนนะเดี๋ยวค่อยเสียบหมูยอย่างนะทุกคนนี่ตักไปเลยแบบนี้ ครับ มานี้ทุกคน ทุกคนครับเอาละครับ ตอนนี้ไก่ของเรานะทุกคนดู หมูยอของเรา ไก่ของเราใกล้สุกแล้วนะ ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะทุกคน แบบตอนเรามาทำคลิปนะกลางวัน ไม่มีนะฝนแบบฟ้าโล่งนะวันนี้โล่งมีเมฆนิดนึงนะ เหมือนจะไม่ตกนะทุกคน แต่พอตกเย็นมาเริ่มมืดแล้วนะ นี่ครับเสียงฟังเสียงครับลงเม็ดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้วไม่รู้จะแรงไหม แต่ไม่เป็นไรครับที่พักเราโอเคอยู่วันนี้ดี กันฝนได้เราก็ทำที่กันฝนของเราไปแล้วอีกอันหนึ่งนี่นะ เสียงหนูออกหากิน เดี๋ยวก็รอไก่สุกก็กินข้าวนะคนแล้วก็ เตรียมเข้านอนนะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมก็จะนั่งชิวๆไปชมบรรยากาศเงียบฝนตกปล่อยๆเสียงเม็ดฝนตกลงใส่หลังคา ที่เราพักนะครับ ชิวมีเสียงเขียดร้องมาด้วย ได้กลิ่นฝน มันพอดีมันอยู่ข้างลำธารนะครับ ถ้าฝนตกแรงๆนี่ก็โอ้สนั่นเลยเสียงเขียด เสียงหนู น่าจะเป็นหนูต้องขาวออกหากินนะ ตามป่าไผ่ ลำคลอง ลำธารเงี้ยนะทุกคน ช่วงนี้เป็นหวัดนิดนึงนะ อากาศเปลี่ยนพายุเพิ่งเข้าไปนะวันนี้ ตก2 วันติดเลยนะทุกคนไม่ได้ทำคลิป วันนี้ก็อากาศดีนิดนึงไม่ค่อยตก ตอนเช้าไม่ตกเลยนะดีมากเลยวันนี้ กล้องเราก็อยู่ในนู้นนะทุกคน นี่ครับตากล้องเรา มาเริ่มแรงนะทุกคน ดูครับ <laughs> สงสัยวันนี้คงจะนอนหนาวอีกแล้วครับทุกคน อ๋อ ไฟเราอยู่ในร่มนะกองไฟเราอยู่ในร่มนะทุกคน เราก็หาฟืนอยู่นี่แล้วก็เราเตรียมฟืนมาด้วยนะกลัวมันไม่มีไงมันชื้นเราก็เอาฟืนมาจากบ้านด้วยส่วนหนึ่ง ก็มาหาเอาอยู่แถวนี้นะ ก็มีเยอะอยู่นะคนฟืน เอาไปครับเดี๋ยวผมขอพักผ่อนรอดูอีกทีตอนกินข้าวนะทุกคนให้ไก่หมูยอเราสุกก่อนนะ ไปครับ เอาแล้วครับทุกคนครับ ไก่เรายังสุกไม่ได้ที่นะทุกคน ฝนตกลงมาแรงมากเลยตอนนี้แต่เราอยู่ในร่มอยู่นะครับ โอ้โหทุกคนครับ ตะกล้องก็นอนอยู่ข้างในครับนะครับ ไม่เปียกนะครับตรงฝนอาจจะสาดนิดนึงแรงมากเลยทุกคน ถือว่าแรงไงล่ะทุกคนนี้ เดี๋ยวขอตัวดูไก่นะครับ โหควันเยอะมากเลย ดูครับทุกคนครับ นี่นะครับเรามาตั้งแคมป์ตามป่าตามไร่ ก็แบบนี้นะครับทุกคนหน้าฝน ไม่รู้ว่า ตอนทั้งวันไม่ตกนะ บรรยากาศมันไม่ตกอ่ะพอตกกลางคืนมานี่เริ่มตกนะทุกคน ดู ยังไม่ได้กินข้าวเลยทุกคนไก่ก็ยังไม่ให้สุกดีเลยนะ ฝนตกแล้ว แล้วผมก็จะขอดูไก่ก่อนนะ ตอนแรกเหมือนไปปล่อยอ่ะ แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว <laughs> ลงมาเม็ดใหญ่แล้วทุกคน ดูไก่เราก็ยังไม่สุกเท่าไหร่นะ ดู หมูยอแล้วตอนนี้จะไหม้แล้ว เอานะทุกคนนะนี่นะ ถ้าดูบรรยากาศตอนฝนตกนะทุกคน เสียง ดูนะทุกคน ผ้ายางเราก็ทำมาจากอันนั้นแหละ <laughs> อย่างที่ผมบอกตอนต้นคลิป ทำมาจากถุงขยะนะทุกคนเราลองเอามาทำดูแปลกๆดูนะ ใช้ได้ผลครับกันฝนได้แน่นอนครับ ลองมาทำกันได้นะทุกคน สูตรนี้ แบบประหยัดประหยัดหน่อยแบบฉุกเฉินอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่กล้องก็อยู่ข้างใน เปียกไหมแฟนข้างในไม่เปียกใช่ไหม
ไม่
โอเค นอนได้คืนนี้สบาย อาจจะหนาวหนาวนิดนึงนะ แล้วผมก็ ขอตัวดูไก่ก่อนนะเดี๋ยวมันไหม้นะทุกคนนะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีตอนผมกินข้าวนะไปทุกคน เอาละครับทุกคน ตอนนี้ไก่เราก็เริ่มสุกแล้วครับเนี่ยดูใกล้ๆครับ เดี๋ยวผมจะกินเลยนะทุกคน ขอปาดกัน ชิมกันนะ เอากล้องมา เค็มมากครับทุกคน <laughs> พูดเค็มเลยครับ <laughs> ครับกินได้ครับกินกับข้าวน่าจะพอดี ทุกคน ครับหมูยอสุกแล้วนะทุกคน นี่นะ เดี๋ยวผมขอไปนั่งกินดีๆก่อนกันเนาะ นี่ นะครับคน ผมกินให้ดู นี่ครับกินข้าวในป่าแบบง่าย นี่เมนูเรา ขอใช้มือนะครับ ข้าวหวานพอดีเลย ข้าวเค็มๆนิดนึง หมูยอ อันนี้อร่อยอยู่แล้วครับ อากาศค่อนข้างแฉะนิดนึงนะทุกคน ไม่ค่อยไหววันนี้ ตอนแรกคิดว่าฝนไม่ตกครับ โอ้นี่เพิ่งหยุดตกไปนะครับเปียกเลยดูว่าบริเวณน้ำรอบเปียกหมดเลย แต่ตรงนี้เราก็โอเคอยู่ที่นอนเราไม่เปียกนอนได้ แบบข้าวก็ไหม้นิดครับ ไม่มีวันไหนที่หุงข้าวในหม้อแบบนี้ไม่ไหม้ ไหม้กับทุกรอบทุกคน เผลอแป๊บยอมไม่ได้นะ ข้าวหุงข้าวหม้อไฟอย่างงี้ ต้องดูนะเผลอไม่ได้ทุกคนไหม้แป๊บเดียว นะครับไก่ สุดยอด ใช้ฝาหม้อกินนะทุกคน คลิปนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะทุกคนตอนนั่งกินเพราะว่ามันค่อนข้างลำบากพื้นที่ เราต้องขอตัวกินขวากินเสร็จเดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีนะทุกคนนะ ไป เอาละครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็ได้กินข้าวอิ่มแล้วนะ กำลังเตรียมตัวเข้านอนแต่กล้องก็ยัง กินข้าวอยู่นะ ฝนก็ไปปล่อยนิดนึงนะ กินข้าวอิ่มละ เตรียมตัวเข้านอนนะทุกคนนี่คือที่นอนเรานะ เอาไปเห็นเดี๋ยวผมให้ดู นี่นะก็จะมีหมอน เราผมกระเป๋าตะกล้อง ร่มนะครับเผื่อฝนตก เพราะว่าเราไม่มีโกโปรถ่ายนะทุกคน นี่ครับเขารอยเย็บครับแล้วก็เอาเทปกาวปิดไว้ นี่ก็เป็น นี่ ยากันยุงครับทุกคนยุงเยอะ ประมาณนี้นะทุกคนนะนี่นะ ดูแล้วมั้ง ตะกล้องก็กินข้าวอยู่นู่นนะทุกคน เอาไฟรอ กินไก่อร่อยเลยนะตะกล้อง <laughs> อร่อยไหมตากล้อง
อะไรครับ
ทุกคน ผมก็ต้องขอตัวนอนก่อนนะไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้าทุกคน ราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน
ครับ สวัสดีตอนเช้าทุกคนครับ โอ้เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลยนะตอนนี้ก็เช้าแล้วสว่าง ตากล้องก็เดินออกไปข้างนอกแล้วนะทุกคนตากล้องตื่นแล้ว เมื่อคืนนี้ ตกแบบไม่แรงนะไปปล่อยแบบแต่ตกทั้งคืนอ่ะเพิ่งหยุดเมื่อกี้เนี่ยครับทุกคน เดี๋ยวผมก็จะ ตอนนี้ก็มืดมาแล้วนะเดี๋ยวผมว่าจะไป ล้างหน้าแล้วก็ เก็บของเลยนะครับกลัวมันตกอีกนะทุกคน เอาเป็นว่า เดี๋ยวให้ดูข้างนอกข้างนอกมันสว่างแล้วนะทุกคนนะ เดินออกไปดูข้างนอกเลยนะ นะทุกคน ข้างนอกสว่างแล้ว กองไฟเรานะครับทุกคน ดูครับ ยังอยู่ครับ ไม้ทั้งท่อนเลยนะ ประมาณนี้นะทุกคนนะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะ เดี๋ยว ผมก็จะไป ล้างหน้านะทุกคน ให้มันสดชื่นนิดนึงแล้วก็จะเก็บของนะ เราอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะทุกคนตอนเราเก็บของนะเพราะว่า ฝนก็ไปปล่อยนิดนึงนะมืดมาแล้ว จากนั้นขอตัวไป ล้างหน้าแล้วเก็บของนะครับคนเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนเก็บของเสร็จนะ ไป
เอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้ผมก็ได้เก็บของเรียบร้อยแล้วนะ เก็บพวกผ้ายางอะไรของเราเสร็จแล้วนะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะทุกคนนะ ที่เรามาตั้งแคมป์สร้างที่พักจาก ผ้ายางจากถุงขยะนะทุกคนนะ น่าจะแค่นี้นะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ก็ ฝนก็เริ่มไปปล่อยมาแล้วนะทุกคน อากาศครึ้มมากเลยวันนี้ ต่างจากเมื่อวานนะครับทุกคนที่เรามาทำคลิปกัน แดดออกนะ แดดออกอยู่เมื่อวานนี้ เอาครับสำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับผจญภัยหรืออะไร ทำที่พงที่พักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สร้างแคมป์นอนป่ากลางคืนอะไรเงี้ย ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจพวกเราในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนครับ ไป สวัสดีครับ